เมื่อวันจันทร์ที่หยุดไปหลังจากเคลียร์กิจการงาน สามพันแปดร้อย
อ๋อจ้ะ
ล้านของฉันแล้วเนี่ยนะ
<chuckles>
<laughs> ฉันก็นั่งดูเรียลส์เดี๋ยวนี้ติดเรียลส์
ค่ะ
อ่าติดเรียลส์มาก เต็มเลย จตุพรพรหมพันธ์พูดแบบเดียวกันนั่งหน้าแบบเดียวกันสีหน้าแบบเดียวกันแววตาแบบเดียวกันพูดในรายการสรยุทธ์กรรมกรข่าวคุณนอกจอและไปพูดในรายการไทยรัฐทอล์กอีก
อืม
และไปพูดในรายการของตัวเองอีกสามที่สามจุดที่เราเห็นเนี่ยพูดแบบเดียวกันเป๊ะเลย ฉันทนฟังสามรอบอะ
<chuckles> รู้จักเหมือนกันหมด อืม
แล้วพูดเรื่องอะไรรู้ไหมพูดเรื่องวันนั้นวันนั้นเนี่ยพวกฉันอยู่ที่ ราชดำเนินใน พวกเขาอยู่ที่อักษะ การชุมนุมที่มันจะมีมาสองประเภท คือไปเช้าเย็นกลับคือกรุงเทพและปริมณฑล
อืม
และที่มาจากต่างจังหวัดคือปักหลักพักค้าง
ค่ะ
ที่เคยมาวันละสองหมื่นสามหมื่นขยับไปห้าหมื่นคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องผู้ชุมนุมคุณทักษิณเป็นคนจัดการเรื่องผู้ชุมนุมตามคนเสื้อแดงจตุพรเป็นประธานนปช เวลาจะออกไปประชุมข้างนอกไปประชุมกับพลเอกประยุทธ์ผบทบจตุพรก็ต้องให้ณัฐวุฒิเนี่ยคุมเวทีจตุพรก็ออกไปข้างนอกอ่าทีนี้ก่อนที่จะถึงวันเขาจะนัดประชุมสองวันก่อนก่อนรัฐประหารสองวันใช่ไหมบ่ายสองโมงของสองวันนั้นในปีห้าเจ็ดคนเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
วันแรกเขาก็อ่านณัฐวุฒิแกเฝ้าไว้นะฉันจะไปประชุมอ่าการประชุมวันนั้นล้มเหลวกลับมาวันที่สองณัฐวุฒิแกเฝ้าไว้นะแต่วันที่สองเนี่ยจตุพรเห็นจำนวนตัวเลขตอนเช้าที่รถจะวิ่งออกไปที่สนามทบ
ค่ะ
วิภาวดี
อืม
จตุพรเอารถวิ่งไปดูก่อนแล้วพบว่าคนที่หายวับไปกับตาเขาใช้คำพูดนี้หายวับไปกับตาเหลือสามร้อย สี่ร้อยเท่านั้นเองรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยในบ่ายสองของวันนั้นเนี่ยผบทบพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่มีอะไร คุยกันให้จบให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนสิริโชคโสภาเนี่ยลุกขึ้นยืนดูที่กระจกหน้าต่างที่ที่ห้องประชุมเห็นรถถ่ายทอดสดช่องห้ามา สิริโชคโสภาบอกกับคุณอภิสิทธิ์กับผู้ประชาธิปัตย์ที่นั่งอยู่บนตรงนั้นว่าต้องมีเรื่องแน่ๆวันนี้
อืม
ถ้าเห็นรถถ่ายทอดสด ทีนี้ทุกคนเนี่ยก็จะมีกกตมีเจ้าหน้าที่มีหลายหน่วยงานแล้วก็มีหลายพรรคการเมืองชัยเกษมก็บอกว่าไม่ออก
ค่ะ
กกตก็จัดการการเลือกตั้งก็ล้มเหลวไป ดังนั้นผบทบก็เลยเดินเข้ามาว่าบ้านเมืองจะถึงทางตันอย่างนี้ไม่ได้จะเจ็บจะตายต่อไปไม่ได้แล้ว ดังนั้นนาทีนี้ผมขอยึดอำนาจ จตุพรก็เล่าในทุกรายการเลยบอกว่าคุณสุเทพที่นั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยทำอย่างนี้เลยแผ่อย่างนี้ หมดเวลาแล้วอ่า ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็ควบคุมตัวทุกคนคุณสุเทพอ่าคุณเอกนัฏไปแล้วคันหนึ่งอยู่ปราจีนบุรี อาจตุพรเขาไปค้นรถมีเงินสดแล้วมีปืน
อืม ๆ
มีปืนเลยนะ
ค่ะ
มีปืนอันนี้ไม่เล่าอันนี้ไม่เล่าอ่ะฉันเล่าเอง
เออ ๆไม่ได้พูด
อันนี้จตุพรก็ไปค้นรถก็มีคนโดนควบคุมตัวควบคุมตัวพวกพรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่ในบ้านหลังหนึ่งอ่าคนนี้แล้วไปคุณคุณยิ่งลักษณ์อยู่นู่นสระบุรี
<unintelligible> อืม
อ่าฉันอยู่นู่นอยุธยาก็จะอยู่ปราจีนบุรีสระบุรีอยุธยาคุณ คุณ อนุทินอยู่ราบสิบเอ็ด คุณวัฒนาเมืองสุขอยู่ชลบุรี
ค่ะอืม
อ่ากระจายกันไปที่ค่ายทหารหมดทั่วทุกหัวระแหงเลยแล้วก็ปิดเวทีทุกเวทีปิดอักษะเอาคนกลับบ้านทหารส่งกลับบ้านปิดเวทีราชดำเนินเอาคนกลับบ้านเอ่อแล้วก็ควบคุมตัวทุกคนอยู่ในค่ายทหารสามคืนมั่งสี่คืนมั่งเจ็ดคืนมั่งสิบสี่คืนมั่งแล้วก็ปล่อยคืนบ้านไม่ได้ทำอะไรปล่อยคืนบ้านทีนี้เขาก็อธิบายว่า
อืม ค่ะ อาๆ
เอ่อวันนั้นเนี่ยในการรัฐประหารเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งซึ่งมีชื่อในสองสามวันเนี่ยอยู่กับคุณทักษิณที่เมืองนอกปีห้าเจ็ด
อืม
ฉันนึกภาพเลยและและเขาก็พูดเลยนะว่าเขามีตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษานี่แหละเพิ่งมีก็คือจตุพรไม่กล้าเอ่ยปากพูดคำว่าพัชรวาท
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะผัดอ่า เพิ่งปรับเปลี่ยนไง
บอกอยู่คุณทักษิณ
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณรู้เลยว่าจะเกิดรัฐประหารคุณทักษิณก็เลยไม่เติมคนในสองวันสามวันสุดท้ายจตุพรก็แพ้
อ๋อ ค่ะ
ก็แค้น ก็โหทะลัก
ก็เลยอืม
วันนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะโพสต์เรื่องของเนี่ยเรื่องนี้แหละโต้โต้จตุพรนี่ฉันเล่ามาก่อนหน้านะณัฐวุฒิไม่นั้นจะพูดนะห้วนๆนะคนไม่เข้าใจฉันจะเล่าให้เธอเธอจะได้ราบรื่นขึ้นนะ เขาบอกว่าเขาและพี่น้องแกนนำนปชยังคิดยังคุยกันเห็นตรงกันและเชื่อว่าทักษิณไม่มีส่วนร่วมรู้เห็นกับการยึดอำนาจห้าเจ็ดแต่จตุพรบอกรู้
อืม
รู้จากคุณพัชรวาทขออนุญาตเอ่ยนามนะเพราะจตุพรมันพูดตำแหน่งหมดแล้วอ่ะเออ
ค่ะ เออ แต่แค่ไม่ได้พูดชื่อ เออ
อ่า วันนี้จตุพรวันนี้วันนี้ณัฐวุฒิเต้นเต้นออกมาโต้ตู่บอกว่าคุณทักษิณไม่รู้ มุมวิเคราะห์ที่แกนนำทุกคนเห็นตรงกันคือแผนยึดอำนาจเนี่ยก่อตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ พลเอกประยุทธ์พูดเองว่าเตรียมการมาสามปีกปปสชุมนุมไปสักพักพวกเราพูดตรงกันว่าต้องเกิดรัฐประหารแน่นอนมันคือทฤษฎีสมคบคิดแบบเดิมจากการยึดอำนาจปีสี่เก้า ชุมนุมต่อเนื่องยุบสภาแล้วไปเลือกตั้งก็บอยคอตคว่ำบาตรขัดขวางการเลือกตั้งเลือกตั้งโมฆะเรียกร้องรัฐบาลนอกกติกาสร้างเงื่อนไขปิดทุกทางออกและยึดอำนาจ ณัฐวุฒิบอกความขัดแย้งระหว่างบุคคลเป็นเรื่องหนึ่งแต่ประวัติศาสตร์ของนปชกำลังถูกอธิบายด้านเดียวและถูกบันทึกด้วยมันคาดเคลื่อนไม่ตรงกันนปชไม่ได้ดำรงสภาพมาหลายปีเหตุแยกทางคือการไม่ยึดถือแนวปฏิบัติที่ทำมาไม่มีข้อตกลงตั้งพรรคการเมืองกับบุคคลอื่นโดยไม่ได้หารือในที่ประชุม ไม่มีใครหลอกได้ถ้าเราคุยในที่ประชุมตามที่เขาและอาจารย์ธิดาเรียกร้องเรื่องพรรคไทยรักษาชาติมาทีหลังไม่เกี่ยวกับการตั้งเพื่อชาติที่ไปตกลงนอกวงและไม่บอกพี่น้อง คือจตุพรบอกว่าทักษิณหลอก คือรู้ทั้งรู้ว่าจะมีปฏิวัติ
อืม
รู้ทั้งรู้ไม่เติมคนเข้ามาหยุดเติมคน
ค่ะ
ดังนั้นเหลือแค่สามร้อยห้าร้อยหายวับไปกับตา ทักษิณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และทักษิณก็หลอกจตุพรว่าอ่ะคุณไปรักเพื่อไปไปพรรคเพื่อชาติ
อาแยกกันคนละทางกันก่อนเออ
แล้วก็ไปตั้งไทยรักษาชาติแล้วก็ทูลเชิญทูลกระหม่อม
ค่ะ อืม
มามา
เป็นแคนดิเดตตอนนั้น
มาสมัครเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ใบสมัครของทูลกระหม่อมนั้นเนี่ยทำให้เกิดเหตุกลางคืนค่ำคืนวันนั้น
อืม
ที่มีประกาศจากสำนักพระราชวังเราคงจำกันได้แล้วไม่ต้องพูดถึงอีกแล้ว
ค่ะ
เขาก็พูดถึงว่าไม่จริงเพื่อไทยเพื่อชาติไม่จริงนะไปตกลงวงนอกกัน เรายังเราคุยกันได้เราคุยกันอยู่ไทยรักษาชาติก็หายไปอืมอันนี้อันนี้อันนี้เต้นนะ มีคนเขียนมาบอกว่าพี่ปองวันหยุดพี่ปองเป็นแบบนี้เสมอ
<laughs> มา มัน
เพราะว่าวันวันหยุดฉันนึกว่าคนดูน้อยไง ฉันก็อยากพูดเลยก็พูด เราไปดูดีลลับที่ฮ่องกงเกิดอะไรขึ้นที่ฮ่องกงรัฐบาลฮ่องกงเรื่องของเรื่องตอนนี้คุณทักษิณอยู่ฮ่องกงใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็เพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยก็จะต้องตั้งรัฐบาลแปดพรรค
อืม
เอ็ม โอ ยู ทีนี้เพื่อไทยก็จะดึงเอาอะไรเข้ามาล่ะชาติไทยพัฒนากับภูมิใจไทยภูมิใจไทยบอกว่าถ้ามีก้าวไกลไม่ไปชาติไทยพัฒนาบอกมีก้าวไกลก็ไม่ไปถ้าไม่มีก้าวไกลเราจะไปอาจจะได้ชาติพัฒนากล้าและประชาธิปัตย์เข้ามาเติมแล้วให้เศรษฐานั้นเป็นแคนดิเดตนายกอาจารย์เศรษฐาก็เจอเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปอีกอ่าล่าสุดน่ะนะคะดีลการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยโดยก้าวไกลยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้าน ก้าวไกลคือลงทุนและยอมไปเป็นฝ่ายค้านเธออย่าพูดคำว่ายอมเป็นฝ่ายค้านถ้าเธอรักชาติจริงเป็นฝ่ายอะไรก็ได้อืม แล้วก็บอกว่าแต่ต้องไม่มีพรรคสองลุงนั้น โดยการคุยเนี่ยเสนอเงื่อนไขเป็นการคุยระหว่างทักษิณกับธนาธรอันนี้เป็นรายงานข่าวของเรานะท่านผู้ฟัง ระหว่างทักษิณกับธนาธรคุยกันตั้งรัฐบาลที่ฮ่องกงพี่น้องดูนะทั้งสองคนเนี่ยเขาไม่ให้ครอบงำพรรคนะ
ค่ะ เออใช่
ต้องอยู่ในสถานะที่ครอบงำพรรคไม่ได้นะแต่มันสองคนคุยกันที่ฮ่องกงพูดถึงเรื่องการตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศไทยของเรา
อืม อืม อืม
เธอเอาเธอดูเอาละกันนี่มันปกติหรือผิดปกติเธอพูดดีๆเอาตรงๆไหนเหลามาสิ
เอาสิ
นี่มันผิดปกติ
เออ
เอาละทีนี้เขาบอกว่าการเจรจาเนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า และมีแกนนำของภูมิใจไทยไปด้วยการเจรจาเริ่มที่ธนาธรยื่นเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรค เอ็ม โอ ยู มีก้าวไกลร่วมด้วยแต่ยอมถอยเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าสี่ปีที่เป็นรัฐบาลเราจะไม่พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลยไม่แตะเลย
อื้อฮือ
เอ่อสี่ปีเองนะสี่ปี
ค่ะ แป๊บเดียว
อ่า ภายหลังจากธนาธรยื่นเงื่อนไขนี้ไปคุณทักษิณพูดว่าตอนนี้เรื่องสำคัญคือตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาเพื่อไทยหนุนก้าวไกลตลอดปัญหาคือเพื่อไทยยังจับกับก้าวไกลและเชื่อว่าการโหวตนายกครั้งต่อไปสวก็จะไม่โหวตให้ถ้าเพื่อไทยยังจับก้าวไกล เรื่องนี้ธนาธรและก้าวไกลรู้ดังนั้นการแก้ไขคือเพื่อไทยต้องสลัดก้าวไกลไปจับคู่กับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเช่นภูมิใจไทยเติมเสียงให้ครบและเชื่อว่าสูตรนี้สวจะผ่านให้แน่นอน รายงานข่าวก็แจ้งต่อมาว่าหลังจากทักษิณเผยจุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วธนาธรแย้งทักษิณว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยเลยที่จะให้ภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆมาเติมเพราะภูมิใจไทยเนี่ยคนของภูมิใจไทยมีคดีมากมายที่เป็นปัญหาแหมมันพูดอย่างตัวมันไม่มี
กลับมา
<laughs> พูดอย่างพรรคตัวเองไม่มีนะบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีคดีเยอะ พรรคอื่นๆถ้าหมายถึงพรรคสองลุงคือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐก็ไม่เห็นด้วยเพราะจะเป็นการโกหกหลอกลวงคนที่เลือกเพื่อไทยกับก้าวไกล อย่างไรก็ตามทักษิณนั้นแย้งคำพูดธนาธร ก็บอกว่าทุกคนมีคดีความติดตัวมากมายเช่นกันไม่ใช่แค่ภูมิใจไทย ทักษิณบอกเขาก็มีธนาธรก็มีพิธาก็มี เรื่องคดีความไม่ใช่ประเด็นแต่เรื่องใหญ่คือต้องตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเพื่อเข้าไปบริหารประเทศจากนั้นก็จะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่ทักษิณและทุกคนมองว่าเป็นอุปสรรค การดึงภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆจำเป็นและไม่มีทางที่เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลถ้ายังมีก้าวไกล
อืม
ระหว่างนั้นแกนนำภูมิใจไทยคนที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็แสดงความเห็นว่าพรรคยืนยันว่าพรรคไม่ร่วมงาน กับพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนอกจากนี้ไม่มีปัญหา จากนั้นธนาธรก็เลยยื่นเงื่อนไขพิเศษบอกกับทักษิณและแกนนำภูมิใจไทยว่าถ้าอย่างนั้น ก้าวไกลจะถอยไปเป็นฝ่ายค้าน และให้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงโหวตนายกให้เพื่อไทย จะดึงภูมิใจไทยก็ไม่เป็นไรแต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่มีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ ซึ่งถ้าทำเช่นนี้เนี่ยการโหวตนายกในวันที่สี่จะผ่านด่านสามเจ็ดห้าโดยที่ไม่ต้องสนเสียงสวเพราะเติมภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ด บวกสามสิบ สามร้อยสิบสองถูกไหม
ค่ะ
เท่ากับสามแปดสาม ทักษิณพอใจในข้อเสนอแต่ขอตัดสินใจขณะเดียวกันแกนนำภูมิใจไทยบอกว่าร่วมได้ไม่มีอะไรแค่ไม่มีก้าวไกล ดีลจัดตั้งรัฐบาลเป็นสูตรที่เป็นไปได้สูงมากคือตั้งรัฐบาลไม่มีก้าวไกลก็ทำให้แปดพรรค เอ็ม โอ ยู ขาดหนึ่งก้าวไกลเหลือเจ็ดพรรค เอ็ม โอ ยู บวกภูมิใจไทยบวกชาติไทยพัฒนาบวกชาติพัฒนากล้า ก็เท่ากับว่าแล้วเขาก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเขาให้ก็เท่ากับว่าสามร้อยสิบสองยังอยู่ไปบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดไปบวกกับสิบไปบวกกับหนึ่ง เอ่อเกินไหมอ่ะ
เกินแล้วค่ะ อืม
เกินเกินไม่ต้องไปอาศัยสวเลยไม่ต้องให้สวเขามายืนชี้หน้าด่าอืมเอาเอาแบบนี้เอาตามนี้แล้วแต่แกไปเป็นแกเป็นฝ่ายค้านกับพรรคลุง
อืม เออถ้าเป็นสูตรนี้เหรอ? อืม
ลุงชอบอ่ะฉันว่าลุงชอบเอาตามนี้นะชอบมาสูตรนี้ท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ชอบไหม
ค่ะ
เขาเขาบอกพี่ปองเอาใหม่ที <laughs> พูดเร็วไปนะ เอาสูตรนี้นะแปดพรรค เอ็ม โอ ยู เดิม แปด เอ็ม โอ ยู เดิมเนี่ยมันได้สามร้อย สามร้อย
สามหนึ่งสอง
สิบสองถูกไหม
ค่ะ
มันจะต้องได้สามเจ็ดหกมันต้องได้เราอย่าไปพูดสามเจ็ดห้าต้องเป็นสามเจ็ดหกอ่าสามเจ็ดหกใช่ไหมเขาทำไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ ทำไม่ได้
อืม
ดังนั้นทำไม่ได้ปุ๊บทักษิณก็เลยโอ้โลมปฏิโลมหวานล้อม แล้วก็บอกว่าเอาละแกไปเป็นฝ่ายค้านก็แล้วกันโอเคไปเป็นฝ่ายค้านแต่ให้ร้อยห้าสิบเอ็ดกับฉันนะ
ต้องยก ยกมือโหวตนะอา
โหวตโหวตนายกโหวตนายกนะในวันที่สี่เนี่ยนะ วันที่สองเนี่ยประชุมก่อนล่วงหน้าซักซ้อม
ค่ะ อืม
แต่ยังไม่ได้บอกก้าวไกลเดี๋ยวเย็นๆคงบอกสามร้อยสิบสองเนี่ยอ่ะภูมิใจไทยเขาก็พูดตั้งแต่วันที่สิบสามแล้ว
ใช่
ว่าถ้าคุณพิธาคุณถอยไปซะวันที่สิบสามคุณถอยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปซะเราเจ็ดสิบเอ็ดเสียงจะโอนให้คุณวันนี้เลย
อืม
วันนั้นพิธาเป็นนายกแล้วนะ
จ้ะ
ไม่ต้องมาเสนอเรื่องไม่ต้องมาเจอเรื่องญัตติซ้ำไม่ซ้ำนะ
ใช่ ได้เสียงไปแล้วอะเออ
เออก็ดูความโง่ดิ
เออ
เนี่ยโง่เลยเลยต้องพลาดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ไม่เอาคือก็จะแก้ให้ได้ไงหนึ่งหนึ่งสองจะล้มสถาบันกษัตริย์ให้ได้ไงจะเป็นสาธารณะให้ได้ไง
อืม
อ่ะทีนี้กลับมาญัตติซ้ำไม่ซ้ำก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่เอาตรงนี้นะเปลี่ยน ไปเป็นเศรษฐาเศรษฐาโดนหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วอ่ะเป็นอุ๊งอิ๊งเลยละกันสุดท้ายไพ่ใบสุดท้ายอุ๊งอิ๊งชัยเกษมมาป่วยแล้วไม่ได้หรอก
ค่ะ เออ
แล้วคุณชัยเกษมแกก็ แกก็สองลุงแกก็เคืองกันอยู่
<chuckles>
<laughs> ในห้องนั้น
อา ก็จะเหลืออุ
ผมนาทีนี้ผมไม่ลาออกงั้นนาทีต่อไปผมยึดอำนาจอ่าทีนี้สามหนึ่งสองไปบวกเจ็ดสิบเอ็ดสามแปดสามแปดสามไปบวกสิบถ้าถ้าสามเก้าสามไปบวกอีกหนึ่งเป็นสามเก้าสี่
ไม่ได้แล้วอืม สามแปดสาม สามเก้าสี่ เกินแล้วเกินทะลุทะลวงเลยอะ
เกินนะเกินนะ ทะลุเลยเฮตั้งรัฐบาลได้ลุงกลับบ้านอืมไปเป็นอ่าลุงก็วางมือแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช
ลุง่ป้อมเป็นหัวหน้าพรรคลุงป้อมก็ไปคุมฝ่ายค้านอยู่ข้างล่าง
อืม
คุณพัชรวาทก็คุมคุณทักษิณคุณทักษิณก็กลับบ้านมาแล้วก็ไปเข้าคุกแล้วก็รอจังหวะขอพระราชทานอภัยโทษแล้วอยู่ในคุกอันแสนสบายของคุณลุงป้อมให้โชคเหรอ
คุ จะ ใช่ค่ะ เมื่อวานเนี่ยหวยออก สอง ตัวหลังเป็น หนึ่งหนึ่ง คนก็บอกว่าเนี่ยเป็นวันเกิดของลุงป้อม
อืม
ลุง อ่า วันเกิดของพลเอกประวิตร หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยตามเลขนี้มาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าชื่อลุงป้อมเนี่ยมีแบบ อ่า ใน ในเชิงการเมืองมาประมาณสัก สองสาม สัปดาห์ คนก็เลยบอกเอ๊ะเล่นเลขนี้แล้วกัน ปรากฏว่าออกจ้า บอกจริงๆ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ค่ะ วันเกิดของลุงป้อมคือ สิบเอ็ด สิงหาคม เดือนนี้
อ๋อ
และคนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ลุงป้อมเขาตามเลขนี้มาตลอด
ฉันก็ต้องไปแล้วสิ
<chuckles>
ฉัน
หาลุงป้อมไหมคะพี่ปอง
ฉันก็ ไปปีน้ำไป
อ่า
โหของอร่อยมากโท
เนี่ย สิบเอ็ด สิงหาคม
ย่างเนื้อเก่งมากบ้านนี้ทหารบ้านนี้ย่างเนื้อเก่งเก่งที่สุดเลย
อือหือ นี่ไงแล้ว
อืม
แล้วปีนี้แต่งตัววัยรุ่นขึ้นด้วยนะเออ
อ่าอ่า
ใส่สนิกกงสนิกเกอร์แล้วอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อสิบเอ็ดโอ้เฮลั่นเลยลุงป้อมให้ห่วยได้ด้วย
ใช <chuckles> เขาบอกเขาตามมานาน
อ๋ออ๋อ
เออ เห็นชื่อลุงป้อมตลอด
เอาละ ทีนี้มาคุณประภัสร์โพธสุธนซึ่งไปร่วมเฟรมกับคุณทักษิณชินวัตรนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเพราะว่าคุณประภัสร์อธิบายในงานวันเกิดของตัวเองนี่แหละค่ะว่า
ค่ะ
ไปพบคุณทักษิณในงานวันเกิดในฐานะเพื่อนสนิทแล้วคุณทักษิณก็ย้ำคำพูดฝากคุณประภัสร์มาว่าคือตอนนี้มีคนไม่เชื่อว่าแกจะกล้ากลับวันที่สิบ
อืม ใช่ ๆ
อืมมีคนไม่เชื่อแต่ฉันเชื่ออ่ากลับวันที่สิบแล้วพร้อมติดคุกก็จะเป็นฮีโร่ไงก็จะเป็นฮีโร่ไมซิน
อืม ค่ะอ๋อสง่างามเยอะเหรอเออ
นึกออกไหม อ่าอ่าก็จะเป็นฮีโร่ไมซินใช่ไหมอ่าเดี๋ยวกลับมาฟังรายละเอียดจากคุณประภัสร์รวมทั้งรวมทั้งความกังวลใจของพรรคฝ่ายค้านด้วยว่าเนี่ยท่านผู้ชมก็กังวลใจคนดูเราวันนี้ขนาดมันอยู่ สองจุดแปดเค ขอบคุณมากกังวลใจเรื่องว่าพี่ปองไอ้สูตรเมื่อกี้ที่ปองนับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบวชไปให้เขาแล้วเลยเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วมันหักหลังเราอะพี่
อืม อา มันก็จะเหมือนบางพรรคที่กังวลอยู่ตอนนี้เหมือนกันเออ
อ่า
ตลบกลับมาปุ๊บ เปลี่ยนอะมาเป็นรัฐบาลร่วมกันงี้
อ่าอ่า
สว ก็กังวลเหมือนกัน
อ่า
เออ
โหวตไปเรียบร้อยแล้วได้นายกไปแล้วแล้วหักหลังเราล่ะ
เออ
เอาก้าวไกลเข้ามา
อืม
เราก็เสนออ่ะทุกคนไม่ต้องกังวลประธานสภาเป็นของเราอ่ะแล้วถ้าเกิดลุงวันนอร์แกไม่เอาด้วยอ่ะอ่าไม่ต่างจากลุงชวนไง
อื้อฮือ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหลายเรื่องที่น่ากังวลใจเดี๋ยวกลับมาค่ะ